สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ พญายักษ์เปิดทาง6ราศี ปู่เวสสุวรรณสาปแช่งให้รวย ปู่เวสสุวรรณเทพแห่งทรัพย์สินเงินทอง และความมั่งคั่งเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพนับถืออย่างมากในประเทศไทย โดยเฉพาะในเรื่องการขจัดสิ่งไม่ดีเสริมโชคลาภ และเปิดเส้นทางความมั่งคั่งล่าสุด มีคำทำนายจากหมอดูชื่อดังที่ระบุว่ามี6ราศีที่จะได้รับพรจากปู่เวสสุวรรณช่วยเปิดทางให้ชีวิตรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาเหมือนถูกสาปแช่งให้รวย 6ราศีที่ได้รับพรปู่เวสสุวรรณสาปแช่งให้รวย ราศีมังกร 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะได้รับโอกาสใหม่ในเรื่องงาน และธุรกิจมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือทรัพย์สินที่ไม่คาดคิด ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม พลังของปู่เวสสุวรรณจะช่วยให้ชาวราศีกุมเปิดเส้นทางใหม่ในเรื่องการเงินหากทำธุรกิจ หรือการลงทุนจะมีผลตอบแทนที่ดีรวมถึงมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากผู้สนับสนุน ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน งานของชาวราศีพฤษภจะมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีคนเห็นคุณค่าในความสามารถนอกจากนี้ ยังมีโชคลาภจากการเดินทาง และมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ราศีสิงห์ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลช่วยเปิดประตูสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินทอง ที่เคยไหลออกจะกลับมาไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง ราศีตุล 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลจะพบกับความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว มีเกณฑ์ได้ลาภลอยเงินจากงานพิเศษ หรือการเสี่ยงโชครวมถึงอาจได้ของขวัญมีค่าจากคนใกล้ตัว ราศีธนู 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ปู่เวสสุวรรณเปิดทางให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากโครงการใหญ่หรือการลงทุน และยังมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง เคล็ดลับบูชาปู่เวสสุวรรณให้ชีวิตเฮง จุดธูป9ดอกพร้อมดอกกุหลาบสีแดง9ดอก และถวายเครื่องสักการะเช่นน้ำแดงผลไม้หรือขนมหวาน สวดบทบูชาปู่เวสสุวรรณ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขะ โตนะโมพุทธายะ อธิษฐานขอพรเรื่องโชคลาภความสำเร็จในหน้าที่การงาน สรุป 6 ราศีนี้ถือเป็นกลุ่มที่ได้รับพลังแห่งโชคลาภจากปู่เวสสุวรรณในปีนี้ หากอยากเสริมความมั่งคั่งแนะนำให้ทำบุญบูชาปู่เวสสุวรรณ และตั้งใจทำสิ่งดีๆในชีวิตรับรองว่าชีวิตจะเฮงปัง และมั่งคั่งสมคำทำนาย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ